นี่ เอาละสิครับแม่ มาธรรมดาเขาบอกว่ามันเงาเงาฮะ โอ้โอ้ลูกพี่ ลงไว้นั่นน่ะ โอ้ โอ้ แม่โหดจัดเลยครับมาแบบนี้ โอ้360อยู่ข้างหน้าครับแล้วก็ร็อก แม่ร็อกคันนั้นน่าสนใจน่าสนใจ เขาบอกว่าเปลี่ยนเครื่องมาใหม่นะฮะ มีเทอร์โบด้วย เอา ต้อนรับนะฮะต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง KANNIKA TRUCKS บายทีมนุกนี่ฮะ เปิดล็อกใหม่เปิดเฟสใหม่นะผู้ชม แม่เข้าท่าเลย เร็วดีฮะโกเบ อายุอานามนี่ เยอะอยู่รุ่นนี้ <laughs> มาเดี๋ยวผมพาดู10 ล้อผู้ชมดู action มันๆของเขาวันนี้เขาบอกว่ายังไม่มันฮะแต่ว่าตอนเช้านี้แอบมันกันอยู่ มีติดหล่มจมเลนกันเยอะครับนั่นเขาว่าเดินเข้าไป ข้างในบ่อฮะแต่ว่าตอนนี้ฮะออกมาทำงานให้มันง่ายๆหน่อยนึง พามาดูพลังของ360พี่ใหญ่ครับท่านผู้ชม ของตัวอีซู แล้วก็มี10 ล้อรุ่นคุณพ่อด้วย แต่ก่อนนี้เขาบอกว่าพี่แรงดีแหละครับร็อก แต่ว่าคันนั้นหล่อเลยนะ อ้าวประชันกันเลย แรงเดิมจากโรงงานนะครับ จะสู้รถปั้นได้ไหม <laughs> แม่ ใกล้ๆเสียเดียวนี่แหละครับสับไปแล้ว2อยู่ โอ้ อ่ะอีกลูกพี่อีก โอ้ <laughs> อาการห้าวนะห้าวเป้งอยู่ มาดูพี่ร็อกเรา พี่ใหญ่เข้าไปแล้วครับ มาดูพี่ใหญ่ในตำนานเหมือนกัน ร็อกกี้ ถ้าเป็น10 ล้อก็คงจะเป็นรุ่นพ่อกับรุ่นลูกเหรอฮะท่านผู้ชม นี่ เอาละสิครับแม่ มาธรรมดาเขาบอกว่ามันเงาเงาฮะ โอ้โอ้ลูกพี่ ลงไว้นั่นน่ะ โอ้ โอ้ แม่โหดจัดเลยครับมาแบบนี้ ไอเราอยู่ใกล้ๆหัวใจจะวาย <laughs> เห็นแต่ละช็อตนะ สุดจัดจริงๆของมันแรงครับ ต้องแบ่งกันชม นี่นะครับมาเจอหล่มเมื่อกี้ หลุมมันค่อนข้างที่จะลึกแล้ว แม่เด็ดเลยครับถ้าแบบนี้ฮะ เอาไม่มีใครยอมใครแล้วครับ360ที่ว่าแน่ๆครับมาเจอร็อกกี้เข้าไปเมื่อกี้ อาจจะมีแพ้ทางก็ได้ ปะ ดูพี่ร็อกอีกคนนึง แม่ มันเหลือเกินครับ แต่ละ action นี่คือหน้างานจริงนะครับผู้ชม สถานการณ์แบบบีบบังคับจริงๆเลย เจอหล่มฮะไม่ยอมครับต้องดิ้นใส่เลย แต่ละคันนี่ก็บอกว่าไม่มีใครยอมกันทั้งนั้น ต้องจัดฮะต้องจัด โอ้โห เหยียบเหยียบเหยียบเดินหน้าเลย โอ้ย เดี๋ยวใส่รองเท้าบูทเลยวะเนี่ย เอาเลยเสียจอดป่ะ จอดก่อนวะจะเข้ามาเลย
พอพอพอ
ออกไปก่อน ยกเลยวะ ยกเลยวะยกเลยยกเลย ไป เดี๋ยวทำทางกันต่อครับแม่เมื่อกี้มีเหตุการณ์ลื่นตกคลองหน่อยผม <laughs> แหมตู้เหนือดีฮะ เอาเรียบร้อยครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะที่เข้ามารับชมและก็ติดตาม ลาละครับในคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าฮะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย